ทุกคนด้วยนะครับผม ไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์ก่อนจะกลับบ้านนะครับผม กลับบ่วันอังคารกับวันพุธนี่แหละครับ บ่วันอังคารกับวันพุธนี่ก็กลับบ้านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้ก็อันนั้นก่อน <laughs> มาไลฟ์ก่อน อ้ายเข้าได้ครั้งแรกดีนี่ค่ะ โอ้ แจ๋วครับ แจ๋ว แจ๋ว <laughs> แจ๋วครับ เสือลายก็หล่อ ใช่ ใช่ ลูกนี้ โอ้ ขอบคุณแม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ คนเลยนะครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ อันยายๆ ยายๆ โอ้ บ่แม่นดอก บ่ฮอดขนาดนั้น แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนเลยนะครับผม เพราะว่าเสือลายก็รอแต่นมฟิลเตอร์ดี โอ้ มาซ่าบ่แม่นย้อนหยังนี่ ย้อน บ่แม่นย้อนเรื่องฟิลเตอร์ดอก <laughs> ย้อนจัดเซตอุปกรณ์นี่แหละครับผม ค่ารีดเสื้อ เสื้อมันบ่เรียบจักเทื่อก็เลยรีดเสื้อดูแหน่จักหน่อย เดี๋ยวผมอันนั้นอยู่ แป๊บหนึ่ง มีเพลงหยังล่ะต่อไปนะ ป๊าด ชาร์จบกดนให้ได้แต่ 2 เปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะสายชาร์จหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนสายชาร์จแป๊บหนึ่ง อ่านตำบลน้ำโสม อ้ายตำบลน้ำโสมบ่ บ่ อยู่อำเภอน้ำโสมครับ บ่ได้อยู่ตำบลน้ำโสม อยู่ตำบลบ้านหยวก รู้จักบ้านหยวกบ่ แต่ผมบ่ได้อยู่บ้านหยวกเด้ ผมอยู่บ้านทาลี อยู่บ้านทาลีนะครับ รู้จักบ่บ้านทาลีนะ ห้ามเอิ้นเด้อยายนั่น เขาบ่เอิ้น บ่เอิ้น โอ้ย ผมก็รู้จักอยู่ ผมเบิ่งหน้าแต่ละคนนี่ พออยากเอิ้นเอื้อยพุ้นเด้ <laughs> คนหล่อใส่หยังก็หล่อเนาะครับ แม่น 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 บ่ใส่ยังเท่นะ เดี๋ยวเขาเบิ่งบ่เสีย บ่ มีแต่ก้าง เดี๋ยวให้ข้อยหุ่นดีกว่านี้จักหน่อยก่อน สวัสดีครับอ้าย ครับ และมื้อนี้ดิเฮามีหยังฮู้จักบ่ เฮามีหยัง เมื่อเจ้าเห็นบ่อันนี้คืออีหยัง มันอาจจะกลับนะครับผม อันนี้คือผลิตภัณฑ์นะครับที่บอสของเรานะครับผม บอสหน้าตาดีนิสัยดีใจดีของเรานะครับผมทำขึ้นมานะครับ เพื่อดูแลสุขภาพของทุกๆคนนะครับผม เรจจีคอดี้นะครับผม เพิ่นบ่ได้ให้ค่าอันนั้นดอกแต่ว่าบอสเพิ่นตาฮักไงเอาสิเอาไปตั้งไว้ไสบัดเนี่ย เอาอันนี้มันบัง อันนี้มันบังเอาออก มันสิบ่เห็นของเรา <laughs> เห็นอยู่เนาะครับเนาะอ้าวเห็นอ้าวโอเคนะครับผม บอสเห็นไหมครับผมว่าผมน่ารักขนาดไหนครับบอสเอครับผม <laughs> ถ้า ตอนนี้ถ้าแบบ ทุกๆคนไปเบิ่งขาบอสนี่คือสี่เหลี่ยมแล้วก็สิเปียกเบิดแล้วล่ะเพราะว่าผมเลียครับ เอาเพลงต่อไปนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวหาโทรศัพท์มันชาร์จแบตขึ้นไปนี่ ขออนุญาตนะครับ ค้นหาเพลงแป๊บหนึ่งนะครับผม มื้อนี้มีสปอนเซอร์ด้วย เอ้ยมันนั่น อยู่บ้านไหนนะอ้ายอยู่บ้านทาลีครับ อยู่บ้านทาลีรู้จักอยู่บ่ เอา บาดนี้อีหยังเนาะบาดนี้ มีสปอน ขอเพลงครั้งหนึ่งเคยเอ้ยยังไม่ได้ <laughs> ขายของ มันเขาไม่ได้เรียกขายของครับเขาเรียกว่ามาแนะนำสิ่งดีๆนะครับผมช่วงเนี่ยผมเป็นภูมิแพ้แอนบ่ ผมก็กิน ที่ทุกคนบอกว่าเป็นหยังเขตคือร้องเพลงแบบ รายละเอียดคือยังร้องดีขึ้นก็เก่าหลายเท่ร้องม่วนเท่ กินอันนี้ครับผมกินอันนี้เราก็ฟังเพลงหลายๆฝึกหลายๆนำเนาะครับผมเพราะว่ากินอันนี้อย่างเดียวก็คือสิซอยบ่ได้หลายปานใด กินแล้วหลับสบายครับผม ผมเพิ่งส่งอันนั้นบอสเอเพิ่งเอามาให้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เลยบอกว่า ผมขออนุญาตส่งไปให้พ่อให้แม่กินได้ไหมครับ เพิ่นก็ว่า โอ้ย โอเค โอเค ส่งไปเลย ส่งไปเลย ผมก็เลยส่งไปให้พ่อ ส่งไปให้แม่กิน วันอาทิตย์ที่แล้วครับ วันอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ผมโทรไปหาเพิ่นยังบ่หลับอยู่ครับ สงสัยยังบ่ทันตื่น <laughs> หลับดีเป็นตาหน่ายครับผม ใครที่นอนหลับยากนะครับผม ซื้อไปกินได้ครับ คืออย่างผมเป็นภูมิแพ้นะ ผมก็กิน เอาบัดนี้ น้องเขตกินตัวนี้หล่อใช่ไหม บอครับ กินตัวนี้ก็ช่วยครับผม แล้วก็ฟิลเตอร์ด้วยครับผม <laughs> อยู่เป็นแท้น้องเขต เอ้า ไม่ได้ มันบ่แม่นว่าอยู่เป็นครับผม อันนี้เราต้องยอมรับว่าสินค้าที่บอสเพิ่นจัดทำขึ้นมานี่ สุดยอดอีหลีครับผม สุดยอด สุดยอดอีหลี บ่แม่นว่าเฮาอยู่เป็นเด้ เฮาแค่อยากแนะนำสิ่งดีๆ ให้สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ เอา ขอแถมเกินอีก หลับไม่ตื่น เฮ้ย หลับลืมตื่น เออ ฮักเด้อค่ะ โอ้ ขอบคุณครับผม วลีเด็ดหยัง วลีเด็ดหยัง เอาเพลงต่อไปนะครับผม เป็นเพลงของพี่เอื้อนขวัญนะครับผม เน็ตช้าแหน่จักหน่อยครับ เน็ตอาจสิช้าแหน่จักหน่อย อยากไปหาให้เด้เพลงนั้น เอามันเน็ตช้าสิช้าแหน่จักหน่อยแหน่ เจ้าก็อย่าฟ้าวอันนั้นหลาย แป๊บนึงครับ แป๊บนึง เออ เอ้ย ปิดสองเวอร์ชันเฉยงง คาราโอเกะ เอา <laughs> เพลงนี่แหม มี เดี๋ยวคอยหาก่อนแป๊บนึง นั่นตัวยาก ยากนำเพลงอันนี้นี่แหละ ขอโทษนะครับผม ขอโทษนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเนาะ ไม่มีเสียงหรอก มันคือเขียนมาคาราโอเกะ แป๊บนึง ได้แล้วครับ ได้แล้ว แป๊บนึง แต่ว่าเสียงดนตรีอาจจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับผม Two two Check one two ขอบคุณสุผู้สุคนนะครับเนาะ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันฮักหมดใจไปแล้ว เยอะ เพลงต่อไปเลยนะครับผม เพลงต่อไปนะครับ มีคนขอเธอจะไม่เสียใจอีกแล้วมาเนาะครับ แต่ผมร้องบ่ได้ <laughs> ผมขออนุญาตร้องเพลงนี้แทนกันแล้วกันนะครับผม ตอนนี้อยู่บ้านไม่ครับ อยู่บ้านพี่สาวครับ อยู่สมุทรปราการอยู่ครับผม จับมือหน่อยครับนักร้องสวัสดีพี่บิวนะครับสวัสดีเมื่อกี้เห็นอันแม่น้อยนะบ่ใช่ไหมผมจำผิดบ่อยู่สหรัฐ สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะครับ แม่ต่อยแม่ยาทุกๆคนเลยผมบางคนผมก็อ่านชื่อบ่ทันไหมถ้าลงเพลงอยู่ครับก็ขอโทษขออภัยทุกๆคนนะครับ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับผม แต่ว่าก็ใครเข้ามาก็รักเบิร์ดครับฮักเบิร์ดทุกคนนั่นแหละเหมือนเราใช่ไหมหรอครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเทือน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 แบบนี้นี่แหละข่อยบ่เว้าประชดซื่อๆว่าข่อยมาแบบเป็นคนตัดอ้อยข่อยก็อยากให้หมู่เจ้าว่าทรงเท่อยู่เด้ล่ะทรงแบบเขาเอิ้นว่าวินเทจบ่ข่อยก็อุตส่าห์ใส่ลายสก๊อตมา <laughs> แล้วข่อยก็บอกว่าข่อยมาได้แบบชาวไร่ชาวนาหมู่เจ้าก็ว่าคืออีหลีบ่นะเจ้าก็ให้กำลังใจข่อยนี่ถึงมันสิคือก็ทำท่าว่าโอ้บ่คือดอกบ่คือดอกจังซี่ก็ได้น่ารักค่ะนครพนมโอ้ขอบคุณครับมนต์ร้ายลูกหลาขอบคุณครับผมเอาเมายังเพื่อนพะนะเพื่อนว่าเอาฝ่าวเมาเอาฝ่าวเมาเพลงต่อไปนะครับผมเป็นเพลงของพี่พับโปเตโต้นะครับผมเพราะว่ามีคนขอเพลงใจน้ำแข็งมาแล้วร้องไม่ได้นะครับผมขอโทษด้วยนะครับผม